สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แรกนี่พี่นาสิมาเฮ็ดกับข้าวเนาะเมื่อวานไปปักเบ็ดเออที่ไปตกปลามา ตกคันไม้ไผ่ครับท่านผู้ชม ได้ปลานิลมา เดี๋ยวสิมาแกง แกงปลานิลแบบบ้านๆเนาะแบบลาวๆใส่ผักชีลาวใส่ผักต้นหอมเนาะ อ่ามาเบิ่งกันครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลานิลโตกำลังกิน กำลังพอแกงนี่ สี่นิ้ว นี่ครับ เครื่องเคียงท่านผู้ชม ต้นหอมผักชีผักชีลาวมีหน่อยหนึ่ง อันนี้ใบมะกรูดเนี่ยเอาไว้ฉีกใส่ หอมกระเทียมพริกแดง ข่าหน่อยหนึ่งตะไคร้หน่อยหนึ่งแล้วก็ใบมะกรูดหั่น มาเดี๋ยวเรามาตำกันเลยครับท่านผู้ชม อ่ะลืมอีกท่านผู้ชม เครื่องปรุง เช่นเคยครับพี่หน้าปรุงไว้แล้ว ซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวหน่อยนึงน้ำปลาหน่อยนึงแล้วก็น้ำมันหอยเด้อ นี่ครับ ที่ขาดไม่ได้ สำหรับเมนูนี้ก็คือ น้ำปลาร้าครับที่มีข้าวคั่วหลายๆนี่ครับ ผงชูรส นะ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องกันเลยท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมออกแค่พอแตกพอก็ต้องเลียดหลาย หอมแห้ง เฉพาะเครื่องก็หอมนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ หอมคัก เดี๋ยวที่นี่เขาก็ ไปผัด ผัดเครื่องกันท่านผู้ชม ใส่น้ำมันจากหน่อยครับ นี่เป็นน้ำมันหมู ไม่ต้องใส่หลายท่านผู้ชม แค่หอม เครื่องลงไป โอ้หอมแห้งท่านผู้ชม สุดยอดของความหอม น้ำล้างครกครับ หอมแห้งท่านผู้ชม เช่นเคยครับท่านผู้ชม แกงปลาแกงของข้าวทุกอย่างพี่หน้าสิปรุงเครื่องก่อน มันจังเข้าเนื้อแล้วก็บ่ข้าวท่านผู้ชม อย่าลืมนะ เอาปลาลงคลุกเลยครับ พี่หน้าลืมไปอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ลืมใส่ชูรส เดี๋ยวก็ใส่ ท่านผู้ชม อย่าลืมนะท่านผู้ชมปลามันสุกไว้ครับ นี่ปลานิลสุกไว้ หยอดน้ำไปเลยครับ น้ำสีหน่อยไปว่า ท่านผู้ชม น้ำอีกหน่อยเนาะ ใส่ผักแล้วมันสิแห้ง ผงชูรสจากหน่อยครับท่านผู้ชม พี่น่าสิบ่ค่อยใส่พริกหลายเด้อ เดี๋ยวลูกสิกินนำบ่ได้ ตามด้วย ของแซ่บ น้ำปลาร้าท่านผู้ชม โอ้ยฮ้อน หอมน้ำปลาร้าแห้งท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักแป๊บ โอ้หอมท่านผู้ชม หอมน้ำปลาร้าแห้ง ใบมะกรูดสีกใส่ สุกแล้ว อืมพริกลูกโดดครับท่านผู้ชม ต้นหอมผักชี นี่ เฮ็ดกินสูตรง่ายๆครับ เฮ็ดกินสูตรง่ายๆตามวิถีชีวิต คนบ้านนอกอยู่ริมเมืองท่านผู้ชม นี่แหละ หอมครับ มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวตุ้ยจักหน่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวน่าซิมเบิ่งหน่อย ปลาสุกแล้ว อือหือสุดยอดที่เลย แซ่บแห้ง พอแล้วครับเดี๋ยวเนื้อปลาสิเปื่อย พี่น่าจะปิดเก็ตแล้ว หอมหอมแซ่บแซ่บแซ่บ มาบัดที่นี่ท่านผู้ชม สุดยอดความแซ่บแล้วบัดนี้ แบบบ้านๆ ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยหอมแห้ง โอ้ น่ากินน่ากิน สุดยอดโอ้เปื้อน ก็ไปยัง เดี๋ยวเสร็จไหม ยกมาได้ เต็มจานท่านผู้ชม หรือว่า แรงนี้มากินข้าวน้ำกันเด้อท่านผู้ชม มาเดี๋ยวพี่นาสิซิม ใส่เต็มจานโพด เนี่ย สุดยอดครับท่านผู้ชม นี่ครับ เนื้อปลา ต้นหอมจากหน่อยท่านผู้ชม พี่นาบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเด้อข้าวคั่วบ่มี บ่เป็นหยังมีหยังไงก็กินจังซั่นแหละมาท่านผู้ชม อืม สุดยอดท่านผู้ชม กินน้ำปลาร้า หอมเครื่องใส่เครื่องหลาย อืม สุดยอด ปลาสุกไว้ นะครับ แป๊บเดียวเปื่อยแล้ว เฮ้ย มาอีกจักคำท่านผู้ชม เดี๋ยวไปกินข้าว พี่หน้าบ่ได้กินข้าวให้เบิ่งหรอกเด้อ พริกลูกโดดใส่จักหน่อย จังแซ่บท่านผู้ชม นี่ครับ ใส่น้ำ ครับท่านผู้ชม อืม โอ้ เจอพริกเข้าไป เผ็ดท่านผู้ชม อืมผักบัวอย่างไร มีข้าวเหนียวเนาะ เข้ากันดีจังเลยแหละ แกงใส่ปลาร้านะ เดี๋ยวพี่น้ามีข้าวเจ้า เดี๋ยวพี่น้าไปกินข้าวกันเด้อ ก็ สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชม ครับ พี่นาจะขอจบไปซ้ำนี่แหละ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่ติดตามรับชมช่องวิถีชีวิตคนอยู่ริมเมืองน่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อ ก็ <coughs> สิได้มีคลิปดีๆมาฝากกันอีกเนาะ ก็อยากกินหยังก็เฮ็ดไปเนาะ ใส่เครื่องหลายๆ ยิ่งแซ่บท่านผู้ชมมันหอมมันแซ่บ ก็สำหรับคลิปนี้พี่นาปกไปกับช่องวิถีชีวิตคนอยู่ในเมืองก็สิขอจบไปซ้ำนี้แหละ เดี๋ยว มือ หน้าไปปักเบ็ดพี่นาสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งอีก ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้แหละครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ